ยเสียงนก เสียงนกร้อง แม่บ้านขึ้นมาทำสวนนิดๆหน่อยๆนะคะ วันนี้พอได้ออกกำลังกายจักสามสิบนาทีกำลังกายขากำลังกายแขนค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ สายหมอก ดูหมอกสวย บรรยากาศตอนหกโมงครึ่งนะคะ บรรยากาศตอนหกโมงครึ่ง ณลินนั่งกินอาหารเช้าก่อนไปโรงเรียนนะคะเพื่อนๆค่ะ เตรียมตัวไปโรงเรียนตอนเช้าๆทุกวันจันทร์ถึงศุกร์หมอกเยอะไม่เห็นแสงตะวันเลยค่ะวันนี้แต่ตะวันขึ้นนะ เสียงนก ไปแล้วนะลินจะไปโรงเรียนแล้ว
Ready for the beach?
Yes.
Thank you.
Ding dong.
Excuse me.
Not you.
บาย
Bye.
ไปแล้วหน้าปากซอย รถมาจอดแปดโมงยี่สิบสองนาทีจ้ะ เช้านี้หมอกหนามากค่ะ สายหมอก สวนผักกำลังขึ้นกำลังแตก กำลังขึ้นกำลังแตก ถั่วนารินงามมากค่ะ เริ่มแห้งแล้วค่ะ แรก ชอบมากเลยค่ะ เสียงจากธรรมชาติเนี่ยค่ะ ตอนเช้าๆเนี่ย เสียงนั้น เสียงนกนานาชนิดร้องเนาะ โอ้ย สบายจังเลย บรรยากาศ บรรยากาศธรรมชาติสวรรค์บนดินให้มาจะประมาณนี้นะคะ ถ้าเราอยู่กับธรรมชาติ อยู่กับป่ากับเขาเนี่ยก็จะประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ พี่ณลินไปโรงเรียนด้วยนะของเล่น อ่ะมาค่ะแม่บ้านจะพาออกไปทำสวนจากสามสิบนาทีเนาะค่ะ ออกกำลังกายแขนออกกำลังกายขาป่ะป่ะไปช่วยแม่บ้านทำสวน ชีวิตริมรั้วกลับมาอีกแล้วค่ะ หลังจากฝนหยุดตกอาทิตย์นี้เนาะค่ะเนาะไปกันเลยทำสวนกันค่ะ เป็นอะไรที่ชอบมากค่ะทำสวนใช่ไหมกุ๊กกี้ โอ้ยเสียงนก เสียงนกร้อง แม่บ้านขึ้นมาทำสวนนิดๆหน่อยๆนะคะ วันนี้พอได้ออกกำลังกายจากสามสิบนาทีกำลังกายขากำลังกายแขนค่ะ บรรยากาศดีค่ะวันนี้ครึ้มๆแต่ว่าฝนไม่ตกค่ะ บรรยากาศเนี่ยแม่บ้านทำจุดนี้เดี๋ยวแม่บ้านจะให้ดูนะคะ ดอกไม้หอมหอมค่ะ เวลาเดินออกมาไหลแหลกค่ะ นี่ค่ะแม่บ้านมาแต่งจุดนี้ค่ะ นี่ ดูแม่บ้านยังท่านให้เพื่อนๆได้ดูเลย ดอกไม้สีนี้นะคะ สีม่วงๆอม อมสีขาว ปีนี้ออกดอก แล้วค่ะ เพราะอ่า รุ่นนี้หมดนะคะ รุ่นนี้หมดกะ รุ่นนี้ขึ้นต่อค่ะ รุ่นนี้ขึ้นต่อเต็มเลยค่ะ บนเขาเนี่ย บนเขานี่ประมาณลงเต็มเลยค่ะ เสื้อบอกค่ะ ทุกต้นฝีมือแม่บ้านค่ะ เต็มเขาทุกจุดทุกมุมในฝีมือแม่บ้านเลย สีแดงเป็นนั้นเลยนะคะ นี่ นี่ร่วงกับสีชมพูรุ่นนี้บานไหลแรกค่ะ นี่จ้ะเพื่อนๆค่ะ แม่บ้านมาแต่งจุดนี้ค่ะ ให้เป็นทางเดินขึ้นไปนะคะ ให้เป็นทางเดินแม่บ้านจะเอาออก ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ดูหญ้าขึ้นนี่ค่ะ หญ้าขึ้นแบบโลกเลยนี่เห็นไหมคะ เดี๋ยวแม่บ้านจะแต่งขึ้นเหมือนจุดนั้นค่ะ จุดนั้น เหมือนกันกับจุดนี้ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ บรรยากาศดีดีค่ะวันนี้ เดี๋ยวแม่บ้านขอตัวทำสวนต่อก่อนนะคะเนาะ มีกระต่าย อุ้ยกระต่าย ตายออกแม่แอบกินดอกดาวเรือง เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่แม่บ้านเปิดได้เรียบร้อยแล้วก็ลงต้นสไปเรีย เบบี้สไปเรียเรียบร้อยค่ะ ข้างนี้จะเป็นสไปเรียอย่างเดียวนะคะ สไปเรียดอกสีชมพูชมพูเดี๋ยวก็จะบานในอีกไม่กี่อาทิตย์นี้ค่ะ สไปเรีย เห็นไหม ดู ดูดีขึ้นมาเลยทันทีค่ะ ปีละนิดปีละหน่อย แม่บ้านทำสวนมาแล้วสิบห้าปีแล้วนะคะ เนี่ยเพื่อนๆค่ะ แม่บ้านอยู่บ้านหลังนี้มาสิบห้าปีแล้วค่ะ สิบห้าปี ปีละนิดปีละหน่อย ออกมาได้ประมาณนี้ก็ อือหือ ภูมิใจแล้วค่ะ สวยงามเลย โอ้ย ตรงนี้เริ่มบานแล้วค่ะ ดอกชมพูม่วงๆเนี่ยค่ะ ชมพูม่วงๆเนี่ยเริ่มแล้วค่ะ เริ่มบานแล้ว เริ่มทยอยเรื่อยๆค่ะ เพื่อนๆค่ะ ทยอยเรื่อยๆ เห็นสวยเนาะค่ะเนาะ เนี่ย สวยเลย ดูจุดนั้นก็สวยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูจุดนี้ อืม จุดนี้ งามอ่ะ งามมากเลย ชอบอ่ะ ชอบที่สุดเลย ชอบมากเลย จุดนี้ น่ะนกก็ได้ ดูสตรอเบอรี่ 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 ลูกเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วค่ะ ดกมากเลยค่ะปีนี้ ถ้าจับทุกลูกเนี่ยฮะนารินเก็บสนุกเลยค่ะ ถ้าจับทุกลูกนะคะ เพราะว่าแต่ละพุ่มแต่ละกอนะคะ เนี่ย ลูกเยอะมากค่ะ เลี้ยงรายไปเนาะเนี่ย ลูกเยอะมาก กุหลาบอาทิตย์หน้ากบานแล้วค่ะ เนี่ย กุหลาบของแม่ปาง โอ้ยชอบ มองไปทางไหนก็มีแต่ดอกไม้ มองไปรอบๆ ไม่ว่าจะซ้ายหรือขวา ก็เจอแต่ดอกไม้นี่แหละ โอ้ย ภูมิใจ ภูมิใจสำหรับคนที่ชอบดอกไม้เท่านั้นนะคะ ถึงจะทำได้ เพราะว่าการทำสวนเป็นอะไรที่เหนื่อยมากนะคะ เพื่อนๆคะ ถ้าคนใจบ่สู้นี่ทำไม่ได้นะคะ แม่บ้านว่าทำได้ก็ได้นิดๆหน่อยๆค่ะ แต่ว่าจะมาทำแบบ อื้อหือ แบบเนี้ยเนาะ เหนื่อยค่ะ ขนาดแม่ปังทำยังแม่ปังยังบอกว่าเหนื่อยเลยค่ะ โอ้ย วันนี้ก็บรรยากาศเย็น เดี๋ยวเข้าบ้านดูอาหารเย็นก่อน ไม่ว่าหลังบ้านข้างบ้านหน้าบ้านเนาะค่ะเนาะ ปีละนิดปีละหน่อยได้ก็สวยเองค่ะ นี่คืออาหารเย็นมื้อนี้ของแม่บ้านนะคะ ง่ายๆค่ะก็มีปลาแซลมอนทอดบรอกโคลีแล้วก็มีสปาเกตตีพาสต้าเนาะค่ะเนาะนี่เลยค่ะ เสิร์ฟประมาณนี้ค่ะ อยู่ง่ายกินง่ายเช่นเก่าเช่นเคยค่ะ ขอตัวเรียกน้องณลินและพ่อบ้านกินอาหารเย็นก่อนเนาะค่ะเนาะแม่บ้านเสิร์ฟเรียบร้อยค่ะ เป็นไงมั่งคะนี่แหละค่ะ อาหารง่ายๆของครอบครัวแม่บ้านค่ะณลินสวยเลยไม่รอเลยณลินสวยเลยไม่รอเลย